สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก้อยจะพาทุกคนไปชมการทำแปลงสตรอเบอรี่นะคะ โดยที่เจ้านายเป็นคนไถเนาะพี่น้องเนาะไปรับชมกันเลยจ้า
เบิ่งเป็นพันพายางครับพี่น้อง <laughs> ดีดี ใช้รถหมุนอะไรครับพี่น้องครับ เฮ็ดดีแห้ง บ่ต้องใส่แรงคนดึงเลยครับพี่น้องครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับผม สุดยอดครับพี่น้อง เป็นรถคีบครับพี่น้องคีบขยะ
รถไถคันใหญ่ๆก็สามารถเข้าในเฮาได้นะคะพี่น้องคะ เข้าในโรงเรือนได้ อันนี้ก็เป็นเฮาที่6นะคะ ที่เฮาจะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ แต่ตอนนี้เราก็เตรียมหน้าดินดึงผายางออกเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเฒ่าแก่ก็เริ่มมา ให้มาถอนหญ้าออกนะคะ ถอนหญ้าออก ตามข้างเฮาแล้วก็เอาดินจากปากเฮาเข้ามาข้างตรงกลางเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดินเราต้องใช้นะคะ ว่าเดี๋ยวลกเนี่ย
ลกหญ้าครับพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นดึง ผ้ายางคุ้มดินคุ้มนาดินออกนะครับ เฒ่าแก่กสิทำการ ไถพี่น้อง อันนี้เป็นเฮาที่6นะครับผม เฮาที่6นะครับ หาเฮาปลูกไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นเฮาสุดท้ายนะครับ ที่เฮาสิปลูกกัน เฒ่าแก่กำลังทำการ เตรียมการไถนะครับผมยกล่องครับพี่น้องครับ บ่าวเดชครับสาวก้อยกับมาลกหญ้าพี่น้อง
เที่ย นี่ก็คือการเตรียมนาดินเฮ็ดแปลงสตรอเบอรี่นะคะพี่น้องคะ เราก็มาถอนหญ้าออก เจ้านายก็มาปรับนาดินนะคะ เพื่อที่จะไถแล้วก็ เฮ็ดคลองสตรอเบอรี่นะคะเนาะ
เฒ่าแก่กำลังไถเลยครับผม เฒ่าแก่กำลังไถครับพี่น้องครับ อย่างงามเลย ไถแล้วก็สิตีดินอีกเทื่อนึงพี่น้องแล้วก็ ยกล่องขึ้นด้วยครับผม8แถว อันนี้เป็นเฮาสุดท้ายครับ เฮาที่6ของเรานะครับผม ตอนนี้เฒ่าแก่กำลังไถยกล่องเนาะพี่น้อง เป็นคูดไป พูนพี่น้องงามครับ เรียบร้อย แถวสุดท้ายครับผม ตอนนี้ได้7แถวนะครับผม งามบ่ครับพี่น้องครับ ยาวไปพูนนะครับเฮาหนึ่งนี่ยาวประมาณ100 เมตรนะครับผม มีทั้งหมด8แถวครับผม เป็นแปลงสุดท้ายนะครับ แปลงที่6นะครับ เฒ่าแก่บ่าวเด ทำ6เฮานะครับ ทั้งหมดครับสตรอเบอรี่นะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้เฒ่าแก่ก็ยกล่องขึ้นเรียบร้อยนะครับผม บ่าวเดสาวก้อยก็ได้มาเก็บหินคือเก่าล่ะพี่น้อง เก็บหินนะครับผมมีแต่ก้อนใหญ่ๆครับพี่น้อง มาครับมาเก็บหินนำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องเก็บหินไปมาพอ ต้นบักพับครับพี่น้อง
โอ
มาพอต้นบักพับครับพี่น้องของเฒ่าแก่นะครับผม
นี่ปลอดสารเลย
พี่มีแต่หน่วยใหญ่
ไม่มียาดูพวงนี้สิ
มันยังไม่สุกมากนะครับกำลังพอดีครับพี่น้อง
ต้นนี้กำลังดีเบื้อง
กำลังกินครับผม
อันน้อยสุกเพีย
เปีย
เพียมันน้อยสุกมันเน่า
ใช่ หน่วยสุกกันเน่าเนาะพูดเต็มอยู่
แม่งกิน
ไปพี่น้องครับไปเฮ็ดกันต่อครับ เฒ่าแก่กำลังตีร่องนะครับผม หลังจากที่ยกร่องแล้วนะครับเฒ่าแก่ก็ใส่รถอีกคันหนึ่งนะครับผมหน่อยกว่าเก่า ตีร่องเพื่อให้เพิ่น ร่องเพิ่นแข็งเนาะครับพี่น้องให้ดินเพิ่นแข็งครับผม แล้วก็ร่องสิได้กว้างขึ้นครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันใกล้ๆเลยครับผม นี่ครับพี่น้องร่องสิกว้างขึ้นเนาะครับผม อันนี้ยังบ่ได้ตีครับร่องมันก็สิบ่ค่อยกว้างปานใดครับผม เราไปเบิ่งใกล้ๆครับ สุดละ นี่ครับพี่น้องสุดแล้วครับผม ตีร่องข้างๆตึ๊บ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  คลิปนี้บ่าวเดกับสิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับนี่คือการ ยกร่องนะครับเต็มรูปแบบนะครับ ของสตรอเบอรี่เกาหลีใต้นะครับผมพี่น้อง กสิมี8แถวด้วยครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฒ่าแก่กำลังตีร่องมาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับบ่าวเดสาวก้อยครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ